พัดหายสบายดังครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนครับมื้อนี้เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับสิพาพี่พาน้องครับมากินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงกับตำบักหุ่งครับ ไปชมฝีมือเมียตำบักหุ่งกันเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้เราก็สิมาตำบักหุ่ง พริก ร้อยเม็ดค่ะ บักพริก พริกร้อยเม็ดค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าจะเป็นรสชาติแนวใดอันดับแรกค่ะ ใส่พริกไปค่ะ ใส่แล้วบักพริกแล้ว
ใส่หยังต่อครับ
สูตรเราค่ะ
ใส่หยังครับ
ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
บู
ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ
ส่ำพอดอกผมบ่ผมบ่เหลือ
สูตรบ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะ มักไผมักมัน ค่ะ หลังจากเราตำพริกแล้วเนาะ สูตรเราเราจะตำบักเขือก่อน ใส่บักเขือลงไปค่ะ ตามใจมักเนาะ แล้วก็ตำตำจักหน่อย บ่มีสูตรตายตัวบ่ว่ากันเนาะ ตอนต่อไปบักนาวค่ะ บักนาวนี่จะบักนาวปลูกเองค่ะ ปลอดสาร ถ้ามักส้มก็ใส่หลาย บ่มักก็ แล้วแต่ ใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่ค่ะ ปลาแดกค่ะ ปลาแดกเราใส่เนาะ
ใส่หลายปานใดครับ
แล้วแต่มักค่ะ
หนึ่งทัพพีสอง สามทัพพีครับ
มักน้ำตวงๆค่ะ แล้วก็น้ำปลา นิดนึงค่ะ คนค่ะ ชิมรสชาตินิดหน่อยนะคะ ค่ะ เราเป็นคนมักนัวเนาะค่ะเราก็จะใส่ ปลาร้าลงอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ รสชาติรสชาติมันเนาะบ่ว่ากัน บักฮุ่งข้างบ้านค่ะ ทุกอย่างปลูกเองค่ะ ไม่ปลูกเองหรอก บักฮุ่งมันเกิดเอง
เกิดเองตามธรรมชาติ
ใส่ลงไปค่ะ ผักอ่ะ มาเบิ่งสีสันค่ะสีสันน่ากินค่ะ โคกกันหน่อยเดี๋ยวมื้อมื้อหน้าสิไปถอยโคกใหม่ค่ะ มันสมศักดิ์ศรี ค่ะ
น้ำลายแตกครับน้ำลายแตก
เบิ่งสีค่ะ
เมียตำผัวกินทีนี้
ชิม
จังบ่
แซ่บ
เป็นไงครับ
แซ่บ
คือบ่ใส่ให้เบิดครับนี่ครับ เอาไปเฮ็ดหยังครับ
บ่ เดี๋ยวอย่างอื่น
นะครับ เสร็จแล้ว ตำบักหุ่งเบิ่งครับพี่น้อง ผักก็หลายหลาย นี่จัดเต็มจัดหนักครับ กับข้าวแลงครับนี่กับข้าวแลง เมียตำผัวกินเป็นจั่งใดครับพี่น้อง อืม จัดจานอีหลีจัดจานอีหลี
พอ
ครับผมมามาแล้วครับมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหว่านมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสายครับมื้อนี้ครับ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มครับสิพาพี่พาน้องครับมากินตำบักหุ่งครับ เมียตำผัวกินครับนี่ครับนี่ตำบักหุ่งครับผักกะหลายหลายนี่นะครับมาครับกินนำกันข้าวแลงมากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้อง มามามา ตำบักหุ่งครับนี่ว้ายบ่พริก พริกร้อยเม็ดพริกร้อยเม็ดนะ อืม ผักผักผักปอดผักปอด ครับผักปอดแบบหลาย แบบแซ่บเลยพี่น้อง มาครับมา กินข้าวแลงนำกันครับ หลังจากเอาหญ้าให้งัวแล้ว หลังจากเฮ็ดเวียกแล้วนะครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ อืม อันนี้ครับใบบักกอกน้ำ กินกับตำบักหุ่งก็ได้กินกับลาบก็ดีครับ อืม อืม โอ้เผ็ดได้ใจอีหลีครับ เมียตำผัวกินโอ้คัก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  กินข้าวแลงนำกันครับ อืมครับไปครับไป ขอใหญ่เออพี่น้อง อืมว่าทำไง อืม ครับไปครับไป ผักกระถินครับผักกระถิน ไอ้เนื้อหัวมันบาดเฮาผักกระถินครับ มามาอืมเลย บ่กินละเขากินตำบักหุ่งเนี่ยแซ่บหลาย อืม ดูดนิ้วพร้อมอืม แซ่บหลายพี่น้อง มาครับมาอืมทอดไข่ก็มี นี่ครับตำบักหุ่งทอดไข่ครับมื้อนี้ เมนู มาครับมา
อืมขับไปขับไป อืม เหมือนกับพี่น้องน้องใหม่น้องใหม่ อืมน้องใหม่ปลูกเองคือกันครับ โอ้ยสบายสบาย กินน้ำไรน้ำติดอ่ะน้อง อืม วันนี้พวกกินเขาแล้วครับพี่น้อง อืม คำยังไงเบิ่งก่อนนะ มาครับพี่น้องมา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 ตำบักหุ่ง อืม สุดยอดสุดยอดอีหลี อืม ฮอทดอกฮอทดอกครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วยามมื้อแลง กินข้าวนำกัน อืม แซ่บแซ่บ อืม บ่บกพอนิดเลยพี่น้อง อืม ไปไปครับไป อืมโอ้ยเหงื่อแตกเลยพี่น้อง เบิ่งหน้าตา อืม อืม แซ่บแซ่บ มันได้กินข้าวแลง กับตำบักหุ่งครับ อืม ครับได้ครับได้ อืม แซ่บแซ่บ อืม อืมน้ำใหม่น้ำใหม่ อืม แซ่บแต่ว่า อืม สุดยอดดีเลยพี่น้อง เป็นหอตีสองครับเหมือนกันเหงื่อแตกเหงื่อแตนก็เยอะ อืม เสร็จเหงื่อก็พี่น้อง พี่น้องน้ำปาก จะพริกร้อยเม็ดครับ อู้จะพริกแห้งพริกสุก เมียก็จะไม่เทโพดเทโพ เอาพริกราคาถือว่าหรือจังได ให้ละผมก็ได้ อื้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย เอา ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ มีคลิปยังได้แล้วผมสิ แนะนำนะครับมื้อนี้กินข้าวแลงครับนำกัน ตำบักหุ่งอู้มื้อนี้น้ำตาแตกน้ำตาแตกนะพี่น้องเอ้ย เผ็ดไรเผ็ดไรเผ็ดไร ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เอสคอกเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มอู้บอกพี่บอกถือแล้วพี่น้อง โอเคครับขอบคุณครับ